สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแก้วใน Krystal Horo ค่ะ ช่องแห่งการทำนายโดยใช้ไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle ในการทำนายเพื่อปลดล็อกความรู้สึกในใจคุณ วันนี้ Pick a Card อีกเช่นเดิมค่ะ หัวข้อของเราวันนี้คือ อะไรที่เป็นอุปสรรคปิดกั้นคุณอยู่ อะไรที่เป็นอุปสรรคปิดกั้นคุณอยู่ มี หนึ่ง สอง สาม เลือกกองที่ดึงดูดคุณที่สุด เลือกได้แล้ว ไปชมคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใบแรกที่คุณได้คือ Expect Powerful Change New Moon Eclipse แล้วก็ Choose Wisely Live Well Self Esteem ค่ะ Ace of Cups ค่ะ แปดถ้วย Justice ค่ะ และ Ace of Wands แปด มาพร้อมกับ แปด ค่ะคุณ ขอดูหน่อยค่ะ อะไรที่เป็นตัวปิดกั้นเพื่อนๆ กลุ่มที่หนึ่ง อะไรปิดกั้นให้คุณไม่สำเร็จคะ อะไรที่เป็นปิดกั้นคุณให้เป็นอุปสรรค ขอดูซิ อะไรที่มันปิดกั้นคุณอยู่เป็นอุปสรรคกับคุณ อะไรที่เป็นตัวปิดกั้นเป็นอุปสรรคของคุณ Page of Wands Three of Cups และ Two of Wands ค่ะ เพื่อนๆกองที่หนึ่ง อะไรที่เป็นตัวปิดกั้นเป็นอุปสรรคของคุณ คุณดูสิคะ ไพ่ไม้มา แปดไม้มาพร้อมกับ Page of Wands มันเหมือนเพื่อนๆที่เลือกกองเนี้ยค่ะ คุณเองกำลังอยู่ในจุดที่จะต้องเหมือนเลือกอะเลือกที่จะไปต่ออะและไอ้การเลือกเนี้ยไอ้สิ่งที่คุณกำลังจะเจออะคุณก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะไปในทิศทางไหน เพราะดูสิคะ ทิศทางมันมาเยอะแยะมากมาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือคุณอาจจะมีคนหลายๆคนรอบตัวที่ให้คำแนะนำคุณ อาจจะรู้สึกว่าแบบเออทุกคนบอกว่าทางนั้นทีทางนี้ที คนนี้ก็บอกอย่างนั้น คนนั้นก็บอกอย่างนี้ แต่ตัวคุณน่ะแท้ที่จริงคุณเองรู้แหละว่ามันต้องไปทางไหน เลขเจ็ดเป็นตัวแทนของสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะ การเชื่อมโยงจิตวิญญาณ สิ่งที่คุณรู้ได้เฉพาะตัวเอง มันจะนำพาคำตอบให้กับคุณและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เส้นทางที่คุณเลือกครั้งนี้ มันจะเป็นการที่มันมันพลิกหมดเลยนะ อะไรปิดกั้นคุณอยู่ทุกๆครั้งที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณเองจะรู้สึกว่ากลัวทุกครั้งเลย ที่เหมือนเป็นมันกลัวความสำเร็จอะค่ะคุณ คือ ทำไมเราถึงไม่กล้าที่จะเลือกเส้นทางที่เราชอบ เส้นทางที่เราใช่ เพราะว่าบางจุดเรายังรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเอง ยังเชื่อตัวเองไม่มากพอ มันเลยกลัวว่าไอ้สิ่งเนี้ย ไอ้สิ่งที่เราเลือกเนี่ย มันจะพาเราไปสู่ในจุดที่เราไม่อยากได้ มันอาจจะผิดพลาดการตัดสินใจของเรา มันจะเป็นยังไง คือค่อนข้างที่จะกลัวความเปลี่ยนแปลง แต่ขอให้คุณมั่นใจและเชื่อใจว่าสิ่งที่คุณรู้ สิ่งที่คุณรู้สึกอะ มันเป็นตัวทรงพลังที่สุดแล้วนะ ความมั่นใจ ความเชื่อใจ ความให้เกียรติตัวเองอ่ะ ให้เกียรติการตัดสินใจของตัวเอง ที่จะได้เลือกเส้นทางชีวิต เลือกสิ่งต่างๆ เลือกอะไรก็ตามที่ก็เราเลือกได้อะ คุณนี่มันชีวิตเรา แค่คุณเลือกค่ะ แล้วออกจากสิ่งเดิมๆ ออกจากความรู้สึก ว้าว แดดมาดี พอบอกให้เลือกแล้วเดิน ไปเลยค่ะคุณ เดินหน้าไปในทิศทางที่คุณรู้สึกว่ามั่นใจกับมันที่สุด ทิศทางที่เป็นตัวของตัวคุณเองมากที่สุด และเมื่อคุณเริ่มเดินไปนะ สิ่งสิ่งนั้นเองมันจะมีคำตอบ มันจะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่มันจะเข้ามาสนับสนุนคุณ ให้มันย้ำคุณมาตอกย้ำคุณว่าสิ่งที่คุณได้เลือกเนี่ย มันถูกแล้ว มันไปในทิศทางที่ดีแล้ว ใช่แล้ว จะติดมาคือ เมื่อคุณลงมือทำมันอย่างความ ทำด้วยความมั่นใจอะคุณ และผลอะมันจะมาเร็วมากสำหรับคุณที่เลือกกองนี้คือ แค่คุณมั่นใจและเชื่อใจตัวเองและเลือกอะ ทุกๆครั้งถ้าคุณไม่มั่นใจนะ คุณจะรู้สึกว่ามันเฟล มันดาว มันแบบเนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่าตัวเอง วิธีคิดตัวเองมันเป็นอะไรที่ปิดกั้นตัวเอง ทำให้ไม่กล้าลงมือทำ มันกลัวคุณ กลัวความ กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวการไม่ชัดเจน กลัวทิศทาง มันน่าจะมีหลายๆตัวเลือกหลายๆเส้นทางให้เลือกเนาะ แล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันจะทำยังไงดี เชื่อตัวเองค่ะคุณ มั่นใจตัวเอง ให้เกียรติการตัดสินใจตัวเองให้เกียรติการตัดสินใจตัวเอง และคุณจะเจอทางที่มันใช่สำหรับคุณ ดูสิคะ ลูกโลกที่คุณอยู่ในมือถืออยู่เนี่ยค่ะ แค่คุณเชื่อตัวเองและลงมือทำ ไม่ปิดกั้นตัวเองอีกต่อไปแล้วอ่ะ โลกทั้งโลกก็อยู่ในมือคุณแล้วค่ะ ลองดูค่ะ ลองกลับมาดูซิว่า เราชอบอะไร อยากจะทำอะไร อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะปรับตรงไหน ออกจากความรู้สึกกลัว ความรู้สึกที่แบบ ความรู้สึกมึนๆ ความรู้สึกทะมึนทะมึน ความรู้สึกไม่แน่ใจอ่ะ ชัดเจนกับตัวเอง ชัดเจน แล้วสิ่งที่ตามมามันคือความชัดเจน ซึ่งมันจะมาเปลี่ยนแปลงคุณ แบบคุณอาจจะรู้สึกว่ามั่นใจ อย่างที่เคย <laughs> อย่างที่ไม่เคยมั่นใจมาก่อนก็ได้ อ่ะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งเนาะ พอรู้แล้วอ่ะว่าเชื่อตัวเองได้ ลงมือทำนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์เข้ามาสนับสนุน ให้คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม และคุณจะกล้า เพิ่มความกล้าในตัวคุณ และเดินหน้าต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกล่องที่สองค่ะ ใบที่คุณได้คือ Being Love into the Situation ค่ะ Judgment ค่ะ Prosperity Begins ค่ะ แปดถ้วย กองเมื่อกี้แปดถ้วยก็ออกมานะคะ เก้าเหรียญค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ และ The Magician ค่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่าอะไรที่เป็นตัวปิดกั้นเป็นอุปสรรคสำหรับเพื่อนๆกองที่สองคืออะไรคะ อะไรที่เป็นตัวปิดกั้นเป็นอุปสรรคสำหรับเพื่อนๆกองที่เลือกกองที่สองคืออะไรคะ อะไรปิดกั้นคุณอยู่คะ อะไรคืออุปสรรคของคุณคะ The Empress ค่ะ Four of Coins ค่ะ และ Death ค่ะ ดูสิคะ Death ในที่นี้ ขนาดนางเป็นโครงกระดูกนางยังใส่สูทใส่ทักซิโดเลยอะค่ะคุณเพื่อนๆที่เลือกกล่องที่สองคะ สิ่งที่ปิดกั้นคุณอยู่คืออะไร มันเหมือนกำลังจะเริ่มตอนนี้เราเองกำลังจะเริ่มสร้าง สร้างความ สร้างความอุดมสมบูรณ์ สร้างความ เขาเรียกว่าการลงทุนลงแรงในการที่จะสร้าง prosperity มันคือ มันเหมือนแบบ มันเป็นทรัพย์สินทรัพย์สินทรัพย์ของคุณ มันคือการลงทุนสร้างผลผลิตที่มันจะให้ผลระยะยาวกับเรา อันสิ่งที่มันเห็นอันดับแรกเลยมันก็คือไอการสร้างความมั่นใจลงไปในจิตวิญญาณ ในการที่มันหยั่งรากฝังลึก ในการเชื่อตัวเองค่อนข้างที่จะเหมือนกับคนที่เลือกกองที่แล้วเลยเนาะ คือสิ่งเนี้ยที่คุณกำลังทำอยู่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแล้วคุณรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคอะไรเนาะที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำมันไม่ได้เต็มที่ ทั้งๆที่เราเองก็มีศักยภาพมีประสิทธิภาพมีความรู้ความสามารถพอ บางทีบางอย่างคุณอาจจะละเลยสิ่งเล็กๆน้อยๆข้ามไปมองข้ามไปมองไม่เห็นอาจจะละเลยข้ามคุณค่าของตัวเองไป และก็มองข้ามคุณค่าของคนรอบตัวไปเหมือนกันเนาะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ คุณอาจจะต้องถึงเวลาที่คุณจะแปดถ้วยมาคือต้องเปลี่ยนวิธีบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้หลายๆอย่างมันดีขึ้น ถ้าคุณเองกำลังลงมือลงแรงทำอะไรบางสิ่งอยู่ แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังไปได้ไม่เต็มที่ มันยังคงแบบเหมือนกักกักอยู่อะคุณอาจจะต้องถึงเวลาที่ต้องจบมันจริงๆแล้วอะเพื่อคุณจะได้ไปต่อ คุณมีองค์ความรู้ในตัวเอง มีความสามารถในตัวเอง แค่คุณเชื่อมั่นและใส่ความรักความสนุกเข้าไป ตอนนี้เหมือนคุณกำลังคาดหวังอยู่อะ การที่คุณเริ่มทำอะไรลงไปแล้วเราไปคาดหวังกับผลลัพธ์ว่ามันจะมันจะได้มาทันทีมันจะเป็นอย่างที่เราต้องการเหมือนคุณทำลงไปแล้วแล้วคุณอยากจะได้มันมาเลยอ่ะจริงๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันต้องใช้เวลาเนาะแล้วแล้วมันก็ไปตัดสินเอาตัวเองไปตัดสินกับคนอื่นก็ไม่ได้บางคนเขามากับดวงบางคนเขาพื้นฐานดีบางคนเขาทำอะไรแล้วมันก็ปังโปะขึ้นมาทันทีแต่เราเองทำไมบางสิ่งบางอย่างทำไมเราต้องใช้เวลาในการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนานกว่าคนอื่นซึ่งมันเป็นเรื่องปกติค่ะคุณแต่ละคนเขาต่างวาระต่างเวลาต่างสถานการณ์นะเนาะพื้นฐานเราก็ไม่เท่ากันเราไม่ต้องไปมองคนอื่นไม่ต้องไปตัดสินใครทั้งนั้นแล้วก็ไม่ต้องตัดสินตัวเองด้วยแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องมาเริ่มต้นทำจากพื้นฐานที่เรามีเริ่มจากสิ่งที่เรามีและค่อยๆไปจากสิ่งที่เรามีเหมือนกันถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างเราต้องทำกับความสามารถของตัวเองทำจากความถนัดความชอบของคุณเริ่มจากตัวคุณเองคุณชอบทำอะไรอยากไปในทิศทางไหนทำด้วยความสุขทำด้วยความรัก ตัดคนอื่นไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรทั้งสิ้นแล้วอยู่กับตัวเองและค่อยๆใช้ความกล้าใช้ความสามารถตัวเองในการค่อยๆลงมือทำค่อยๆเดินไปค่ะคุณคุณเป็นเมจิเชียนอ่ะคุณเสกคุณทำคุณเหมือนเป็นแม่มดอ่ะแค่คุณใช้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 ความศรัทธาใช้ความมุ่งมั่นใช้การลงมือทำและทำไป แล้วมันจะค่อยๆผลิดอกออกผลนี่คือมันจุดเริ่มต้นแล้วนะแล้วสิ่งนี้มันจะยั่งยืนมันจะเป็นอะไรที่คุณนำจุดนี้ไปใช้ได้ตลอดไปอ่ะอุปสรรคของคุณที่อยู่ในกลุ่มที่สองก็คือการที่คุณบางทีเราอาจจะยัง ตัดสินตัวเอง กับคนอื่นอยู่เอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ว่าทำไมไอ้การทำของเราบางทีมันก็ยังไม่แบบ ทำไมมันนานจังทำไมมันยังไม่ไม่ไม่สำเร็จผลสักทีคุณคะหลายๆอย่างต้องใช้เวลาค่ะและถ้าคุณอยากจะให้มันจบไวๆคุณก็ต้องรีบลงมือทำไวมากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปแข่งกับใครแข่งกับตัวเองบางทีถ้าคุณเครียดมากๆเอาตัวเองไปเปรียบเทียบตัดสินกับคนอื่นที่เขามีต้นทุนมากๆคุณอยากจะเลิกทำมันไปเลยอยากจะแบบออกจากอีกความรู้สึกกดดันนี้สักที ตัดทุกคนทิ้งไปตัดคนอื่นทิ้งไป กองนี้ต้องกลับมาสนใจตัวเองกลับมาดันศักยภาพในใจที่มีและลงมือทำมีความสุขกับมันค่ะ bring love into situation สนุกกับมันมีความสุขและตัดการตัด เคลียร์พลังงานของการเปรียบเทียบ การคาดหวังการมองไปถึงอนาคตและอยากจะไขว่คว้ามันได้เร็วๆทุกอย่างมันมีเวลาของคุณเชื่อมั่นในตัวเองและไม่ต้องเร่งอะไรทั้งนั้นแข่งกับตัวเองไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้นี่คือจุดเริ่มต้นของคุณและปลายทางของคุณคือ The Empress อย่าทำให้ระหว่างทางของคุณมันไม่สนุกอย่าทำให้ระหว่างทางของคุณมันรู้สึกว่ามันรู้สึกถอดห่อเหี่ยวจิตใจเพิ่มพลังใจให้คุณเพิ่มเอ่อแรงจูงใจให้คุณเชื่อมั่นว่าปลายทางมันจะดีและมีความสุขขณะทำขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะแล้วกลับมาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกล่องที่สามค่ะไพ่ที่คุณได้คือ Emotion are running high ค่ะ Super Moon ค่ะ Pattern and Planning ค่ะ Planning โอเค Balance ค่ะ King of Cup ค่ะ Six of Wands ค่ะ Ace of Cup ค่ะแปดถ้วยออกมาทั้งสามกองค่ะคุณ <laughs> มาเรามาดูกันสิคะว่า เพื่อนๆที่เลือก กองที่ สาม อะไรเป็นอุปสรรคที่ปิดกั้นขัดขวางคุณอยู่ลอยลงเลยค่ะ King of Cup ค่ะ อะไรเป็นอุปสรรคที่ปิดกั้นขัดขวางความสำเร็จของคุณอยู่ Magician กองเมื่อกี้ก็ได้ Magician นะคะคุณ อะไรเป็นอุปสรรคที่ปิดกั้นขัดขวางความสำเร็จคุณอยู่คะ อืม คุณดูสิคะ อืม เพื่อนๆที่เลือกกองนี้ เห็นถึงความพยายามความ ความเต็มที่กับมัน ความสู้กับมันในสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ คุณได้ King of Cup มา สองอันเลยนะ คุณดูสิ อืม เหมือนคนที่เลือกกองที่สามเนี่ย เป็น energy ของความที่คุณเองมี มีความตั้งใจมากๆ ในการที่จะทำอะไรสักอย่างในชีวิตคุณน่ะ อุปสรรค ถามว่าอุปสรรคของคุณมันคืออะไร มันคือขณะที่คุณกำลังลงมือทำ แล้วถ้าคุณใส่กับมันเต็มที่เนี่ย ไอ้จุดนี้เองอะ ไอ้ความแบบความใส่ใจมากๆ ความเต็มที่กับ กับมันมากๆในหลายๆอย่างอะ ถ้าบางครั้งอะมันเกิดผิดพลาด มันเกิดมี มีข้อผิดพลาดบางอย่างอะ คุณเองจะรู้สึกกับมันเยอะมาก ถ้าคุณเฟลคุณจะแบบดิ่งเฟลลงไปเลยนะ แต่พอคุณมีความสุขคุณเบิกบาน คุณจะแบบ โหแบบมันแฮปปี้มากเลยอะคุณเองเป็นคนที่มีอิทธิพลกับตัวเองนั่นแหละ ไม่มีใครมาอีมีอิทธิพลกับคุณทั้งนั้น สำหรับคนที่เลือกกองที่สาม และถ้ามันอะไรมันจะเป็นอุปสรรคปัญหาสำหรับคุณ มันคือตัวคุณเองแหละที่จะเป็นอุปสรรค เป็นตัวปิดกั้นของคุณ แต่ตอนนี้สิ่งที่เปิดขึ้นมาคือมองเห็นว่าคุณเองมีวิธีในการจัดการวิธีการลงมือเรียบเรียง รูปแบบแบบแผนที่จะทำอะไรที่จะใช้ชีวิตที่จะดำเนินชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีอ่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งไหนคุณต้องทำสิ่งไหนมัน มันต้องไปแล้วหรือมันต้องหยุดหรือมันต้องไปต่อคุณรู้เทคนิคของตัวเองอะรู้ว่าจะต้อง balance ตัวเองยังไงรู้ว่าตอนไหนต้องทำอะไรโดยที่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ให้ค่ากับสิ่งอื่นมากมายนอกจากความรู้สึกตัวเองอะคุณเชื่อ sense ตัวเองมากๆนะที่จะทำอะไรสักอย่างแล้วตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือถ้าเมื่อไหร่ถึงเวลาที่คุณทำอะไรสักอย่างถ้าคุณอินกับมันมากๆอะอันนี้เป็นจุดที่แบบอินกับมันมากมันดีนะมันจะทำให้เราใส่เต็มที่กับมันแล้วมันจะคือปลายทางมันคือความสำเร็จแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมากเกินจนเกินพอดีอะ balance ขึ้นมาคือ เราจะต้องปรับสมดุลบางสิ่งบางอย่างให้มันมันพอเหมาะพอควรนะคุณเอ่อ I bring a state of perfect harmony into my world and I do so without judgment คือลองกลับมาปรับสมดุลให้กับตัวเอง ถ้าคุณพยายามเต็มที่แล้วกับแผนการของคุณ แค่คุณเชื่อมั่นว่าถ้าคุณลงมือทำ จักรวาลจะเปิดทางให้คุณ บางทีคุณอาจจะไม่ต้องเหนื่อยมากก็ได้ ลงมือทำตามแบบแผน ลงมือทำให้เต็มที่ คุณดูสิคะ ทำอย่างพอเหมาะพอควร ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป แล้วคุณดูแสงที่มันส่องมา เขาจะนำพาให้คุณ บางทีคุณอาจจะไปเจอสถานการณ์หรือเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามที่มันแบบ เปิดทางให้มันง่ายขึ้น มันดีขึ้น โดยที่คุณเองก็ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องใส่มันเต็มทุกเรื่องอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่รู้แหละว่าชอบทำ รู้แหละว่าอยากจะทำอย่างเต็มที่ แต่บางทีบางอย่างคุณต้องเก็บแรงไว้ใช้กับอันอื่นๆด้วยนะ ถ้าคุณเหนื่อยมาก คุณสู้มาก คุณไฟกับการนี้มาก อะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นไอเดียในหัวคุณน่ะ มันก็อาจจะแบบ อืม แรงมันไปไม่ถึงงานอื่นนะคุณ เก็บแรงไว้ใช้กับหลายๆอย่างในตัวด้วย Magician มาคือคุณจะทำอะไรคุณใส่เต็ม คุณลุยเต็ม คุณฉลาดที่จะคิด ฉลาดที่จะเลือกทำแล้วอ่ะ คุณน่าจะสามารถทำอะไรได้ดีหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันด้วยซ้ำอ่ะ ขอให้คุณมั่นใจว่าไอ้วิธีการรูปแบบตอนนี้ที่คุณคิดที่คุณลงมือทำมันมาถูกทางแล้ว เพิ่มเติมไปอย่างหนึ่งคือปรับสมดุลกับตัวเอง สร้างความสุขขณะที่ทำงานอย่าปล่อยให้เอ่ออารมณ์บางอย่างอะที่มันพุ่งพลาดออกมา อารมณ์ที่มันพุ่งมาความอยากจินตนาการความสร้างสรรค์ passion ต่างๆมันดีนะคุณ มันทำให้เรามีแรงที่จะไปต่อ แต่ถ้าถึงจุดที่มันแป๊กอะมันก็ทำคุณ fail ได้เหมือนกัน ระวังอย่างเดียวคืออารมณ์ของตัวเองค่ะ แล้วคุณจะพบกับปลายทางพบความสำเร็จ คุณดูสิคะประตูกำลังจะเปิดออกแล้ว ความสำเร็จมาแน่นอน เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกล่องที่สามนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจส่งกลับมาให้ด้วยนะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ